ลูกหลานระวังพระ ลูกหลานระวังพระตาเมื่อนี้ขอลาสู่ทุกคนขอบคุณที่อาย ขอบคุณที่อายเย็นโยมที่ฟังผู้คนทั้งทุกท่าน ลูกหลานรวมกันวัฒนธรรมตอนขันเขาเข้าทำละจังว่าไกลกันแล้วอย่าเพียวแพ้วความเป็นเก่าประเพณีลูกหลานได้เบา ได้เบาเออเบาเป็นเบาเฮียว เรียงลูกของเรากระดูก ว่าท่านกรรมการผู้ทรงคุณปรบมือดังๆให้หลานเด้อปรบมือดังๆให้หลานเด้อ
ขอเสียงปรบมือให้กับนางรำทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบพระคุณท่านนายกสมัยพิมพ์ศรีด้วยนะคะที่ท่านได้ นำสิ่งที่ดีๆมานำเสนอให้กับพี่น้อง ได้รับชมในวันนี้นะคะ
พี่น้องเอ๋ยว่าจังใดชาติหน้าเวลากันสัตว์มาไหลบ่อยากไกลพี่น้องก็ได้มาบ้านบัดรวดมาสำหรับวันนี้ลูกหลานชาวบ้านหนองใหญ่ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับน้องๆลูกและหลานของตำบลยางใหญ่ค่ะ จบแล้วเหรอคะจบแล้ว ตอนนี้ก็ขอเชิญนางรำทุกท่านนะคะเข้าพักตามอัธยาศัยสักครู่หนึ่งนะคะอย่าเพิ่งรีบไปไกลนะคะเราจะมีการแสดงร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะต่อหน้าท่านประธานเพื่อเป็นการต้อนรับท่านประธานขอบคุณคุณนายสุทินอังกรลำนะคะทางองค์การบริหารส่วนตำบลบุเปือยนะคะ